ก็อยากพัฒนาตัวเองอะค่ะ แต่ว่าไม่มีตังค์หรือว่าก็อยากพัฒนาตัวเองล่ะครับ แต่ก็ไม่มีตังค์พี่จะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตังค์ในกระเป๋าของเรานะคะ มันมีวิธีของมันอยู่ แต่ว่าสิ่งแรกที่เราต้องปรับเลยก็คือ mindset ของเราก่อนว่า การที่เราจะเป็นคนดีเป็น best version of me เนี่ย มันต้องขึ้นอยู่กับว่าฉันต้องมีเงิน ไม่ใช่ ไม่ได้เกี่ยวกัน มันอยู่ที่ว่าเราอยากจะเป็นคนที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากเป็นคนที่อยู่ในเวอร์ชันที่ดีกว่านี้ ง่ายมากเลยแล้วก็แค่ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง การพัฒนาตัวเองมันจะมีตั้งแต่หัวจรดเท้า เราอยากจะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่หุ่นดี สุขภาพดี รูปร่างดี เราไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายที่ยิมนะคะ เราสามารถไปวิ่งหลังบ้านได้ วิ่งตามถนนได้ เราแค่เอาตัวเองออกไปวิ่ง หรือเราแค่เอาตัวเองออกไปเล่นกีฬาอะไรสักอย่างที่เราชอบสำหรับคนที่ชอบพูดว่าก็ไม่มีเงินพอที่จะทำให้ตัวเองเลือกเครื่องสำอางแพงๆ คุณไม่จำเป็นต้องเลือกเครื่องสำอางแพงๆ คุณ ทุกวันนี้ครีมซองเซเว่นก็ช่วยได้ พี่จะบอกว่าขั้นแรกช่วงแรกที่พี่ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองดูแลผิวของตัวเองเนี่ย พี่ใช้ครีมซองเซเว่นนะคะ พี่ใช้ครีมซองเซเว่นมีที่ดีๆเยอะมากเลย แล้วก็รวมไปถึงพี่ก็ใช้เครื่องสำอางในเซเว่นช่วงแรกๆ ช่วงที่พี่หัดแต่งหน้า เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าเครื่องสำอางอันไหนดี แล้วเรากล้าที่จะทิ้ง ถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกโจทย์ไม่ตอบโจทย์เรา มาในเรื่องของประเด็นเสื้อผ้าค่ะ ก็ไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าค่ะ ก็อยากดูดีนะคะ แต่ว่าไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้า พี่จะให้พวกเธอทายว่าเสื้อผ้าราคาถูกที่สุด พี่ซื้อตัวกี่บาท 50 บาทค่ะ ฉันซื้อตลาดมือสองนะคะ พี่ไปดูเสื้อผ้าตลาดมือสอง เสื้อผ้าของพี่ทุกตัวที่พี่ใส่ทุกวันนี้นะคะ ถ้าราคาเกิน 500 พี่ไม่ซื้ออยู่แล้ว เราแค่ต้องชัดเจนกับสไตล์ที่เราชอบก่อน ถ้าเรายังไม่ชัดเจนกับสไตล์ที่เราชอบ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราจะแต่งตัวสไตล์ไหนที่เป็นสไตล์เรา เราจะซื้อเสื้อผ้ามั่วซั่วมากหนึ่งคือต้องรู้ว่าสไตล์ที่เราชอบคือสไตล์ไหน แล้วต้องรู้ว่ารูปร่างของเรามันใส่แบบไหนมันถึงจะสวย แล้วมันจะได้สไตล์อย่างนี้ สมมุติว่าในแบบที่พี่ดูเขาใส่กางเกงยีนขาม้าแล้วก็สวย แต่ว่าพี่เป็นคนใส่ขาม้าไม่ได้อะฉันไม่ชอบใส่ขาม้า ฉันแค่เปลี่ยนจากเสื้อเชิ้ตมาเป็นเกงยีน พี่ซื้อเสื้อผ้าประตูน้ำนะคะ ซื้อเสื้อผ้าประตูน้ำซื้อแพลตินัม ซื้อในร้านออนไลน์ ซื้อในร้านเสื้อผ้ามือสองหลัก10ถึงหลักร้อยต้นๆ ไม่ถึง 200 ด้วยซ้ำนะคะ อันไหนที่เกิน 200 บาท 300 บาท ฉันคิดแล้วคิดอีก แล้วก็เวลาที่ไปซื้อก็บางทีก็ไปซื้อแพลตินัมหรือว่าซื้อประตูน้ำเพราะว่าถ้าซื้อหลายชุดมันจะได้ราคาส่ง อีกข้อที่สำคัญก็คือการพัฒนาความรู้ ลองค้นหาดูดิว่ามันมีศักยภาพอะไรบ้างที่เราอยากพัฒนาไม่จำเป็นต้องไปโรงเรียนที่ไหนเลย YouTube TikTok ทุกวันนี้มีตำราออนไลน์มาเยอะแยะมากมาย ที่ให้ความรู้ฟรีๆ แล้วเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ เมื่อเราพัฒนาตัวเองเสร็จแล้ว เราสามารถเอามาต่อยอดเป็นรายได้ เมื่อเรามีรายได้เพิ่มขึ้น เราสามารถเติมจุดที่เราต้องการเติม เช่น ฉันอยากใช้ครีมที่มันแพงขึ้น หรือว่าฉันอยากใช้ครีมที่มันเป็นยี่ห้อนี้ดูที่มันอาจจะต้องราคาสูงขึ้นกว่าเดิม มันทำได้ อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ เราต้องทำก็คือปรับทัศนคติตัวเอง พยายามมองโลกในแง่บวก การมีเหตุผลว่าก็ทำไมจะไม่อยากพัฒนาตัวเองล่ะคะแต่ว่าไม่มีตังค์ทำไมไม่อยากออกกำลังกายล่ะคะ ก็แค่ไม่มีเวลา พี่ว่าทั้งหมดนั้นนะมันเป็นแค่ข้อแก้ตัว เป็นแค่ข้ออ้างของคนที่ไม่อยากพัฒนาตัวเอง ไม่อยากออกจาก comfort zone แล้วก็ยังรักตัวเองไม่มากพอ แค่นั้นเองค่ะ